เพื่อนที่มีทีวีที่บ้าน คุณไม่ต้องเสียเงิน เพื่อดูรายการอีกต่อไป ตราบใดที่ฉันยังมีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ นี้ เสียบเข้ากับทีวี ดูรายการอะไรก็ได้ที่อยากดู เครื่องรับสัญญาณทีวีใหม่ ไม่ต้องติดตั้งหม้อใหญ่ ไม่จำเป็นต้องติดตั้งหม้อขนาดเล็ก ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไม่จำเป็นต้องวางตำแหน่ง ไม่ต้องหาทิศทาง อัปเกรดเสาอากาศดิจิตอล การเชื่อมต่อโดยตรงกับสัญญาณดิจิตอลภาคพื้นดิน เพียงเสียบปลั๊กทีวีแล้วรับชม ใช้ได้กับทีวีทั้งเก่าและใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทีวีใหม่ที่บ้าน หรือทีวีเครื่องเก่า สามารถเชื่อมต่อทั้งหมดได้ สากลทั่วประเทศ ภูเขากลางแจ้ง สามารถใช้ในพื้นที่ชนบทได้ เพลิดเพลินกับคุณภาพของภาพสีที่บ้าน การมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การรับสัญญาณที่แรง และคุณภาพของภาพที่เสถียร กว่า 1,000 ช่องทั่วโลก การพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพช่วงการรับสัญญาณที่กว้างขึ้น ติดตั้งง่ายไม่ต้องตั้งค่าใดๆ คุณสามารถเพลิดเพลินกับการชมละครและภาพยนตร์ สัมผัสประสบการณ์ภาพอันน่าดื่มด่ำ เพื่อนที่มีทีวีที่บ้าน คุณไม่ต้องเสียเงิน เพื่อดูรายการอีกต่อไป ตราบใดที่ฉันยังมีสิ่งเล็กๆ